สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yumejung Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้วัฒนธรรมความเป็นญี่ปุ่นเพิ่มเติมขึ้นไปนะคะ ใครนะคะที่เคยมาเที่ยวญี่ปุ่นก็จะรู้ว่าการบริการของญี่ปุ่นนั้นดีมากๆนะคะ ในดีในที่นี้เราอาจจะยกตัวอย่างเช่นที่หยกเคยอัพคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ที่ไปรับประทานร้านอาหารหนึ่งแล้วเจอเส้นผมนะคะ หรือการแค่เราไปรับประทานอาหารแล้วเราเอ่อมี คนมารับเมนูบางทีนะคะ พนักงานนะคะเขาจะไม่เลือกที่จะ อย่างเช่นร้านยากินิกุร้านเนื้อย่าง ร้านเหล้าที่เป็นพื้นโต๊ะไม่ได้สูงมากนะคะ เขาไม่เลือกที่จะยืนนะคะ เขาจะเลือกที่จะ ย่อตัวคุกเข่าหรือแบบ คานคานเข่ามาหรืออาจจะแบบว่า เดินย่อๆอยู่ก็อธิบายไม่ถูกคือแบบจะย่อตัวยองๆเข้ามาใกล้ๆเรานะคะ แล้วก็มาขอรับเมนูจากเรา คือเป็นความพิเศษสำหรับที่ญี่ปุ่นเลย แล้วเวลาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปร้านค้าหรือแบบไปเดินเที่ยวในย่านย่านที่มีนักท่องเที่ยวนะคะ เพื่อนๆจะได้ยินทุกคนตะโกนว่าอิราชัยมาเซ อิราชัยมาเซ แบบทุกคนในร้านนะคะ เขาจะตะโกนว่าอิราชัยมาเซนะคะ ซึ่งมันเป็นการที่แบบว่า เชิญชวนลูกค้าเข้ามานะคะ แบบขอให้ลูกค้าเข้ามานะคะ คือเขาใส่ใจมากเอ่อทุกคนจะเห็นได้เลยว่า ไม่ว่าลูกค้ากี่คนผ่านร้านตรงนั้นไปนะคะเอ่อพนักงานก็จะต้องตะโกนว่าอิราชัยมาเซร้านอาหารบางที่นะคะ ก็ทุกที่เลยในญี่ปุ่นเลยนะ ที่จะมีกระเป๋ากล่องที่วางกระเป๋าเอาไว้ข้างใต้โต๊ะ แต่ก่อนที่หยกมาญี่ปุ่นแรกๆนะคะหยกไม่รู้เนาะว่า มันคือแบบกล่องใส่อะไร มันจะวางไว้ใต้โต๊ะกินข้าวใต้ที่นั่งกินข้าวเรานะคะ หยกก็สงสัย ซึ่งอพอหยกเข้าร้านปุ๊บเพื่อนที่เป็นคนญี่ปุ่นเขาก็เอากระเป๋าวางไว้ข้างล่าง หรือแล้วถ้าเราแบบลืมที่จะวางไว้พนักงานก็บอกว่าเก็บกระเป๋าของท่านไว้ข้างใต้ตรงในตะกร้าก่อนก็ได้นะคะ จะได้ไม่เกะกะรับประทานอะไรเงี้ย แล้วบางทีไปกิน ราเมงนะคะ ไปกินราเมงเนี่ยทุกคนรู้ใช่ไหมว่าการกินราเมงที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องมีความแบบ แล้วเส้นมันจะต้องแบบว่ามีน้ำกระเด็นเปื้อนเสื้อเราใช่ไหม ซึ่งในร้านราเมงหลายๆที่เลย ทุกเกือบทุกที่นะคะ เขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบผ้ากันเปื้อนที่เป็นเหมือนผ้าเฉยๆกันไว้ให้เรา เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ เออเวลาเราซูดมันจะได้ไม่เปื้อนเสื้อ คือคิดเขาคิดถึงแบบ ลูกค้าจริงๆอะความเป็นคนญี่ปุ่น การที่เขาคิดว่าโอแคกซังคือคามิซามะก็คือ คนที่เป็นลูกค้าคือพระเจ้า การที่บริการแบบเป็นญี่ปุ่นจึงมีความพิเศษ ซึ่งจะเรียกว่า Omotenashi นะคะ Omotenashi คืออะไรเดี๋ยวจะขออ้างอิงเว็บ Omotenashi Japan นะคะ ซึ่งเป็นเว็บของญี่ปุ่นเนาะ เขาบอกไว้ว่า Omotenashi Omotenashi น่ะมันเป็นมันคือการใส่ใจ ใส่ใจทางทางตา ใส่ใจทางความรู้สึก ใส่ใจทางใจนะคะ ก็คือพูดว่าใส่ใจมันอาจจะความความหมายมันกว้างมากสำหรับแปลเป็นภาษาไทยนะคะ เขาได้บอก ขยายความเข้าไปอีกว่ามันคือどの人にも同じではなく、どうしたらその方に喜んでいただけるか、満足感を感じていただけるかを常に考えいこうことがおもてなしであり、最上級の心遣いなのです。อ่าเดี๋ยวจะแปลให้ฟังคร่าวๆนะคะ คือมันหมายความว่า มันคือการบริการแบบ Omotenashi เนี่ย มันคือการคิด ว่า เราอ่ะจะทำให้คนคนนั้นอ่ะเขาแบบดีใจหรือประทับใจได้ยังไง มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเหมือนกัน ไม่ใช่ว่า ทุกคนจะเหมือนกันเนาะ มันคือแค่คนคนนั้นน่ะ เราจะทำยังไงให้เขาแบบรู้สึกพึงพอใจอย่างมากมายกับเรานะคะ นั่นคือการบริการแบบ Omotenashi ก็คือการที่เป็นการใส่อกเอาอกเอาใจลูกค้าอย่างขั้นสูงสุดอย่างแบบเลอค่าเหมือนแบบลูกค้านี่คือคนสำคัญมาก แล้วลูกค้าทุกคนคือบริการอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ เราต้องดูด้วยว่า เอ๊ะ ลูกค้าคนนี้เขาอาจจะชอบให้เราพูดคุยกับเขา ลูกค้าคนนี้เขาอาจจะไม่ชอบ เราก็ต้องเออเราต้องดูว่าเราจะทำยังไงให้ให้คนคนนั้นให้ลูกค้าท่านนั้นเขาประทับใจอย่างสูงสุดนะคะ นั่นคือความหมายของคำว่า Omotenashi นะคะ เราใช้แบบบริการเลยเนาะ ถ้าเกิดบริการเนี่ยมันน้อยกว่าความกับผลลัพธ์ที่เราความคาดมันน้อยกว่าความคาดหวังที่เรามีให้คือเราจ่ายตังไปใช่ไหมเราอยากได้เราราคามันประมาณเท่านี้เราคิดไว้แล้วอ๋อบริการมันต้องประมาณเท่านี้ แต่บริการที่เราได้รับมันอาจจะน้อยกว่าเงินที่เราจ่ายไปเราจะรู้สึกไง ผิดหวังผิดหวังแล้วไง เปลี่ยนบริษัท เปลี่ยนบริษัทไปทำที่อื่นแล้วก็เคลมแม่งเลย เคลมทำไมโอ้ทำไมทำไมทำไมอะไรนะคะลูกค้าเคลมนะคะ แต่ถ้าเกิด เงินที่เราจ่ายไปก็คือบริการที่เราจ่ายไปนะคะ มันเขาเรียกว่าพอดีกับเงินที่เราจ่ายไป บริการที่เราได้รับพอดีกับเงินที่เราจ่ายไปนะคะ เราก็จะรู้สึกว่า โอเคมันเป็นอัตริไมนะโคโตะก็คือเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แบบก็ปกตินี่ก็อืมก็โอเคก็ไม่ได้แบบพึงพอใจอะไรมาก แต่ก็อืมก็ปกติก็ดีก็ เฉยๆอ่ะเราก็ไม่ได้พึงพอใจมาก แต่การเป็น Omotenashi นะคะ มันจะทำให้คนลูกค้านะคะ คือเราทำยังไงก็ได้ให้ผลลัพธ์อะให้การบริการอะมันมากกว่าที่เขาคาดหวังไว้คือ ใช่อยู่ว่าเขาจ่ายเท่านี้แต่เราต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาพิเศษแล้วก็แบบได้รับความดูแลดีมากกว่าที่เขาคิดไว้นะคะ ซึ่งมันจะเกิดการ พึงพอใจหรือการประทับใจขึ้นมานะคะ มันทำให้ลูกค้านะคะเป็นแฟนคลับนะคะ ให้กลับมาที่ร้านเราอีกหลายๆรอบนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่ที่ญี่ปุ่นหรอกหยกคิดว่าบริษัทหรือธุรกิจหลายๆที่เขาก็คงทำเหมือนกันเนาะแบบ จริงใจต่อลูกค้า เปิดเผยต่อลูกค้า คือใส่ใจลูกค้า ดูแลลูกค้าอย่างดี ถูกต้องไหม สินค้าและบริการต่างๆในท้องตลาดมันมีเยอะมากค่ะทุกคน แต่ว่าบริการหลายๆอย่างนะที่จะมีความแบบ คิดถึงลูกค้ามากๆเนี่ย มันมันน้อยมากๆเลยอะ นั่นแหละ มันก็เหมือนที่คลิปที่แล้วนะคะ ที่หยกไปทานอาหารแล้วเจอผม แล้วเขาก็บอกว่า เออเขาจ่ายไม่ไม่คิดเงินแต่ขอให้ลูกค้ากลับมานะคะเขาเขาคิดว่าลูกค้านั้นคือสำคัญมาก เขาไม่อยากเสียลูกค้าไปให้เจ้าอื่นเนาะเขาจะต้องไม่พลาดลูกค้าแม้แต่คนเดียวเลยนะคะ นี่คือความประทับใจเหมือนที่หยกไปทำดัตสึโมนะคะ คือหลังจากที่เราทำบริการเสร็จอะไรเสร็จนะคะเขาจะไปแบบยืนส่งเรา เขาจะไปยืนส่งเราที่หน้าร้านนะคะ เดินพาเราไปที่หน้าร้าน แล้วก็ไปยืน ปุ๊บพอเราลงบันไดเลื่อนไปเขาก็จะแบบโค้ง อาริยาโตโกไซมาชิตะแบบ คือมันแบบ feel good มากๆ คือเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบ เป็นเหมือนแบบ ผู้มีอำนาจ <laughs> ไม่ใช่ก็คือเหมือนแบบเออเราได้รับการดูแลเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้เนาะ เนี่ยแหละหยกก็เลยคิดว่า Omotenashi นะคะ มันเลยทำให้คนไทยอ่ะที่ได้มาใช้บริการหรือว่ามาเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนาะจะรู้สึกถึงความแบบมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดจากตรงนี้จริงๆนะ พอเพราะบริการที่ญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ทำให้ลูกค้าคนญี่ปุ่นเขาก็คาดหวังอะไรที่มันเป็น Omotenashi ค่ะ ก็คือคาดหวังอะไรที่มันเป็นแบบ ทำสร้างความประทับใจนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ลูกค้าคนญี่ปุ่นเขาจะเคลมแรงมากๆนะคะ เพราะเพราะว่าเขาถือได้ว่าแบบฉันมาใช้เลือกใช้บริการคุณ คุณต้องแบบดูแลฉัน ฉันคือพระเจ้านะ ฉันต้องมาดูแลฉันนะอะไรอย่างนี้เนาะ เออ บางคนอาจจะเคยใครเคยทำงานเกี่ยวกับสายท่องเที่ยวหรือสายแบบบริการลูกค้าอาจจะเคยเจอลูกค้าชาวญี่ปุ่นก็ได้ เห็นยิ้มยิ้มแบบทำหน้าแบบ ในเบาๆแต่เวลาเคลมนี่คือแรงมากนะคะ พูดเลย นั่นแหละ เป็นวัฒนธรรมที่อยากให้ทุกคนได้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 รู้นะคะว่าการที่เขาบริการเราแบบนี้เวลาเราไปใช้บริการเราก็ต้องเป็นลูกค้าที่น่ารักด้วยเนาะไม่ใช่ว่าเป็นลูกค้าที่ขี้วีนอะไรขนาดนั้นนะคะ สิ่งนี้นะคะเป็นความงดงามเป็นความเป็นเสน่ห์ของประเทศญี่ปุ่นจริงๆเนาะยังมีอีกหลายเรื่องที่เป็นตัวอย่างของ Omotenashi เยอะมากจนหยกแบบไม่รู้จะยกตัวอย่างอะไรเลยมันเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าในแต่ละบริการเนี่ยเขาก็มีความเป็น Omotenashi ที่แตกต่างกันเนาะมันขึ้นอยู่กับบริการของเขาด้วยนะคะ เออไม่ว่าจะเป็นแบบ ถุงใส่ร่มที่เวลาเราเดินเข้าห้างเวลาฝนตกอะไรเงี้ยที่ไทยคือมีไซส์เดียวใช่ไหมแต่ที่ญี่ปุ่นคือจะมีหลายไซส์นะคะเป็นถุงใส่ร่มเวลาฝนตกอะไรเงี้ยคือเขาใส่ใจว่าเออคนลูกค้าไม่ได้มีแค่คนที่ถือร่มยาวๆแต่ก็มีคนที่ถือร่มพับร่มสั้นด้วยนะอะไรอย่างงี้เนาะมันก็จะมีแบบ แล้วก็บางทีเราไปซื้อของของฝากร้านที่แบบอยู่ตามสถานีรถไฟของญี่ปุ่นหรือทาง สนามบินญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะถามว่าสมมติเราซื้อเยอะเขาถามว่าเราแบบจะอยากเอาถุงเอาไปฝากเพื่อนหรือเปล่าเอาไปฝากใครหรือเปล่าถ้าเราไปฝากคนนั้นคนนี้เขาจะแถมถุงเล็กไปให้แยกให้เราโดยไม่คิดเงินให้เรานะคะ น่ารักมากแล้วยังมีเคยมีประสบการณ์นึงที่เราไปแบบเที่ยวโอกินาวะตอนนั้นแหละแล้วหยกซื้อของฝากจะกลับมาที่นาโกย่าใช่ไหมแล้วอยู่แบบ คือคือมืออยู่อะถือแล้วประมาณสามถุงแต่เป็นถุงเล็กๆแต่ไอ้ร้านที่หยกซื้อเป็นถุงใหญ่เขาก็เลยบอกว่าอ่าคุณลูกค้าคะเดี๋ยวจะรวมถุงให้ใส่ด้วยกันเลยนะคะเดี๋ยวเอาของที่เป็นถุงเล็กๆเนี่ยใส่ด้วยกันเลยโอเคไหมคะเราก็แบบอุ๊ยอุ๊ยน่ารักจังเลยเขาเห็นว่าเราลำบากเพราะเราถือหลายอันใช่ไหมเขาก็เลยจะรวมถุงให้เราโดยที่ร้านที่เราซื้อมาสามอันเนี้ยมันไม่ใช่ร้านเขานะคะแต่ว่าคือคือร้านที่เราซื้ออะ เขาบอกเออเห็นเราถือลำบากเขาก็เลยจะรวมใส่ไปกับเขาให้นี่แหละคือความประทับใจ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นนะคะใครนะคะที่มีคำถามหรือว่าอยากให้พี่โยทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หยกด้วยนะคะหยกก็จะสู้ๆทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับประโยชน์จากคลิปที่หยกทำอย่างแน่นอนค่ะบ๊ายบาย